บ่ขี้คร้านคำบริกรรมมี พองหนอยุบหนอไปเห็นท้องพองท้องยุบสติดีๆอยู่ มือเฮามันสิ คอยแน่นเข้าแน่นเข้าดูดกันคือแม่เหล็กโตเฮาสิเบา นั่งสบาย คันเป็นแนวนั้น คันลักษณะนี้เกิดขึ้นนั่งสบายได้ มันบ่อยากลุกอยากตีงอยากขยับเขยื้อนไปไส คำบริกรรมมันก็ทำหน้าที่ของมันสติก็ทำหน้าที่ของมันเซย บ่นานดอกปีติและสุขทั้งหลายมันสิขึ้นมาปรากฏให้เห็นให้รู้นั่งได้สบายบ่เจ็บบ่ปวด ความมึนความชามันก็จางไป คันเฮาบ่มีสติสมาธิมันบ่เกิดนั่งก็โอ้ย พลิกซ้ายพลิกขวา ยืดหน้ายืดหลังอยู่หั่น จักขี้มูกจักเป็นหวัด อันนั้นคือมันกระเพื่อมทางใจใจบ่เป็นสมาธิ กายก็บ่เป็นสมาธิ คันอยู่ลักษณะนั้นอันนั้นคืออยู่โดยความทุกข์ ทุกข์มันบีบคั้นต้องนิ่งบ่ได้ต้องเฮ็ดตาม คันเฮาเฮ็ดตามทุกข์ แล้วเฮาสิบ่พ้อสุข เพราะทุกข์มันบีบคั้น แต่ถ้าเฮามีสติกำหนด ความทุกข์ทั้งหลายมันสิบ่ครอบงำ ภาคภาวนาคันฮู้จั่งซี้ น้อยๆส่ำนี้แหละ มันสิ อิ่มอกอิ่มใจโลด เป็นพื้นฐานของจิตใจได้ดีมาก คันมือเฮาได้แน่นเข้าโตเบาสบายแล้วนั่งบ่ได้งึดผู้ใด เซย บ่แม่นว่าขี้คร้านกำหนด สติดีๆนี่แหละกำหนดดีๆนี่แหละ มันเป็นไปเองมัน มีข้อแม้คือมีสติกำหนดเท่านั้นมันสิเป็นไปเองมัน บ่แม่นว่านั่ง หลับตามือเข้ากันแล้วเรียบร้อยแล้วแต่มันสิเป็นไปคันแนวนั้น ขี้คร้านกำหนด คันขี้คร้านกำหนดสิให้มันเป็นสมาธิมันก็ เป็นได้ยาก ได้ความเคยชินฝึกซื่อๆนั่งไปก็ต่อไปก็หลับ โมหะก็เข้าครอบงำแต่ที่แรกพุ่นแหละ เพราะขาดสตินั่งแล้วแล้วแต่มันสิเป็นไป คันเฮาฝึกให้โมหะฝึกให้ความหลงฝึกให้ขี้คร้านกำหนด ขนาดขี้คร้านกำหนด มันบ่ได้ยากนั่นเลยแก้ไขมีสติกำหนดก็ยังขี้คร้านกำหนดอยู่บ่ต้องกล่าวไปว่างานแนวอื่น บ่ต้องกล่าวไปว่างานสิ่งอื่นที่หนัก สิมีสติกำหนด แม้นั่งแท้ๆบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังสติยังขี้คร้านกำหนดนั่งแล้วก็ปล่อยเซย คันเป็นลักษณะแนวนั้นอันนั้นคือฝาก ฝากชีวิตของเจ้าของไว้กับโมหะของเจ้าของ เพื่อที่สร้างความหลงให้แก่เจ้าของ เรียกว่าทำลายเจ้าของเองโดยโมหะของเจ้าของเอง บ่เอาโมหะหนีบ่เอาสติเข้าไป บ่มีสติกำหนดแต่ว่ามีโมหะให้พอกพูนขึ้น คันเฮามีสติเข้าไปแล้วภาคภาวนาจังเจริญ ทั้งสมถะและวิปัสสนา ฉะนั้นความเคยชิน เฮาฝึกมา ให้มันช่ำชองคล่องดีแล้วเฮาก็ กำหนดอยู่หั่น ยามเมื่อเฮามีสติกำหนดแล้วสติดีสมาธิ ปีติมันเกิดขึ้นมาหล่อเลี้ยง อันนั้นจังสิแม่นเป็นเหตุเป็นปัจจัยบ่ให้ได้รับความทุกข์ จังสิฮู้ว่าโอ้ความสุขมันอยู่พี่ ความทุกข์สิบ่เข้าครอบงำ อันนี้ในด้านสมถะ ความทุกข์สิบ่บีบคั้น บ่เข้าครอบงำ แม้ นั่ง มันก็ได้ทุกข์แต่กาย ที่เฮามองเผินๆแต่ความเป็นจริงแล้วผู้ที่มีจิตสงบเพิ่นบ่ทุกข์ดอกกายเพิ่นนั่น แต่มันเป็นเสื่อมเป็นธรรมชาติมันซื่อๆ แต่คันเฮาภาคภาวนาบ่ได้จิตใจบ่สงบนั่นอันนั้นมันสิเสื่อมไปธรรมชาติแล้วก็ทุกข์กายพร้อม ที่แตกต่างกันจังซี่ เสื่อมไปตามธรรมชาติโดยที่บ่มีสติปัญญาฮู้มัน ว่ามันเสื่อมไปมากส่ำใด ทุกขณะทุกขณะทุกขณะนั้น แต่ความสุขและความทุกข์เฮาพี่เป็นผู้สัมผัสฮู้พร้อม คันผู้มีภาคภาวนาสติดีๆเนี่ยความทุกข์มันสิบ่ปรากฏ ให้เห็นดอกทุกข์กายเนี่ยสุขเสย คันมันได้รับความสุขอยู่จังสันสบายอยู่นั่งไปเลยเพลินไปเลยเสย ทุกข์บ่สามารถบีบคั้นกายเฮาได้ ความเจ็บความปวดบ่สามารถครอบงำกายได้บ่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ปีติและสุขทั้งหลายที่เป็นอารมณ์ของพรหม เป็นอารมณ์ของเทวดา เทวดาเพิ่นสิบ่เจ็บบ่ปวดในกายบ่มีเจ็บมีปวดในกาย พรหมเพิ่นก็บ่เจ็บบ่ปวดในกาย แต่คันปุถุชนคนธรรมดานี่มันสิเจ็บสิปวด คันอารมณ์ของพวกเทวดาของพรหมอารมณ์อันเป็นทิพย์เกิดขึ้นเฮานั่งภาวนาไปก็ เบาสบายไป บ่ทันได้ตายหรอกแต่ว่าจิตเฮาเป็นเทวดาเป็นพรหมแล้ว บ่ทันเป็นพระอรหันต์ก็ตาม อันนี้คือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ใช้อุบายให้เฮาได้ภาคภาวนา เพื่อสิหนีจากทุกข์ของเฮานี่แหละ ฉะนั้นชาติปีทุกขาชราปีทุกขานี่โอ้ย มันบ่ได้ยกเว้นเฮาเลย แล้วเฮาก็สิพ้อมื้อนี้มื้อหน้า จนว่าฮอดมื้อเบิดลมหายใจ ตายก็ยังว่าทุกข์อยู่ ก่อนสิตายก็ทุกข์อยู่ คันเฮาบ่ฝึกฝนอบรมให้มันช่ำชองคล่องแคล่วดีแล้ว มันบ่ได้ยกเว้นเฮา เฮาก็สิพ้อมันบาดนี้โอ้ย โบราณเพิ่นใช้คำว่าสิได้พ้อโจรในมื้อข้างหน้าสิได้พ้อเพชฌฆาตดักเฮาอยู่ สิได้พ้อ ความเป็นหมู่แต่ว่าสิฆ่าเฮาให้ตายแบบเลือดเย็น หมู่ประเภทนี้อยู่นำเฮาตั้งแต่หัวหอดเฒ่ามันอาศัยทุกหม่องบ่อน ตอนเช้าก็ยิ้มตอนสายก็ยิ้มตอนค่ำก็ยิ้มแต่ความยิ้มนั่นแหละเชือดเฉือนเฮา ความแก่ความเจ็บความป่วยความชราภาพเป็นเพชฌฆาตเป็นมิตรที่เชือดเฉือนทำลายเฮาทุกหม่องบ่อน บ่ได้ยกเว้นเช้าสายบ่ายค่ำกลางคืนก็หากแม่นสิ่งนี้เป็นเพชฌฆาตเชือดเฉือนให้ร่างกายนี้ได้รับทุกข์ทรมาน เสื่อมไปตามกาลเวลาบ่ให้ยั่งยืนมั่นคงถาวรได้ ให้ความเสื่อมและความชิบหายให้ความเสื่อมและให้ความทุกข์เจ็บปวดทรมานทุกหม่องบ่อน ตื่นหงเช้ามือใหม่ก็ยังพ้อบ่หนีจากอาศัยเฮาอยู่ซุมื้อก็เบียดเบียนเฮาอยู่ซุมื้อบ่ได้ว่าเจ้าสิน้อยหนุ่มเฒ่าแก่ชราการ หากเป็นแนวของมารหากเป็นแนวของเพชฌฆาตหากเป็นแนวของผู้เบียดเบียน ผู้ใดเกิดมาในโลกก็หากพ้อบ่มียกเว้น สิว่าเป็นคู่กรรมคู่เวรก็คือกายกับใจมันเบียดเบียนกันให้ทุกข์ทรมานบ่มีการหนีจาก คันว่าสวยเช้าบ่ายก็หากพ้อกลางคืนกันยังไปมานอนกับหักแมน แม้สิอยู่ในห้องในแอร์ความเจ็บป่วยไข้บ่ได้ยกเว้น นอนแท้ๆว่าสุขสบายมันก็ยังไปขี่ข้อของงำเอาได้ คันว่าใจเฮาเห็นทุกข์ตามปันคันว่าใจเฮาเห็นทุกข์ตามความเป็นจริงจังซี่แหละเฮ็ดจังได๋สิหนีจาก สังขารร่างกายเป็นทุกข์คักปานนี้บ่แม่นผู้อื่นเบียดเบียนแต่ความแก่เจ็บป่วยไข้มันหักเบียดเบียนเองมันอยู่ในร่างกายนี้ บ่อยู่ดีสำบายในคิงอันนี้คือเป็นเพชฌฆาต ให้ความทุกข์แก่กาย เฮาก็สิเป็นขี้ข้ารับใช้ได้รับความทุกข์จนฮอดมื้อหมดลมหายใจพู้น พระศาสนาสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สอนเฮาก็สาธยายทำวัดมาก็แจ่มแจ้งคักปานนี้คันว่าแจ่มแจ้งจังซี่แจ่มแจ้งด้วยปัญญา ด้วยสัญญาแต่ปัญญาทั้งในจิตใจหากบ่ทันแจ่มแจ้งก็เลยยังหลงอยู่ ปัญญาทั้งจิตทั้งใจจิตใจบ่ทันได้เกิดปัญญาก็ยังหลงอยู่ ทั้งทั้งที่เฮาทำวัดสู่มื้อสู่มื้อ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง ก็ยังพ้ออยู่ซุมื้อแล้วก็หลงอยู่ซุมื้อ เป็นทุกข์นำมันซุมื้อ โอ้ย อันนี้คือเฮาเจ้าข่อยยังภาคเพียรภาวนาบ่ทันดีคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนสั่ง ฟังก็เข้าใจอยู่แต่มันบ่แจ้ง แล้วว่าฟังแล้วก็ยังหลง ฮู้มันว่างบ่ได้ อันนี้คือเรียกว่าหลง ฮู้ยังหลงอยู่ ฮู้แต่บ่ทันแจ้ง คันเฮาฮู้แบบนี้ก็ยังหลงอยู่จั่งซี้ อันนี้คือหลง ในภาคภาวนาเรียกว่าหลง แต่ว่าเฮาว่าเฮาฮู้ อันนี้คือฮู้ของปุถุชนผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ แต่ว่าการฮู้ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเพียรสร้างภาคภาวนาดีแล้ว เพิ่นสิบ่ทุกข์ กายมันทุกข์ใจเพิ่นก็บ่ทุกข์ อันนั้นคือเพิ่นฮู้แล้ว แล้วเพิ่นก็บ่หลงอารมณ์ บ่หลงสังขาร อันนั้นคือเพิ่นฮู้ แต่เฮาผู้แล้ว เจ็บปวดโอยเอ โอยเอพุ่นพี่ก็โอ้ย ใจมันว่างบ่ได้ เป็นหน่อยๆคือจั่งเป็นได้หลาย คันผู้อื่นเป็นกับปานว่าเป็นแต่เจ้าของ คันเจ็บก็เจ็บแต่ได้หลาย คือจั่งเจ็บแต่เจ้าของ ผู้อื่นคือสิบ่เจ็บ ไปแนวนั้น อันนี้คือการยึดถือ คันว่าป่วยบ่บ่ดีสำบายก็มีแต่เจ้าของนี่คักกว่านะ อันนี้คือการยึดถือมันว่างบ่ได้ คันมันว่างบ่ได้บัดโอ้ยป่วย คันเห็นหน้ากันก็โอ้ยป่วย บ่อยู่ดีสำบาย อิหยังต่างๆไปโอ้ คันมันว่างบ่ได้มันสิพ้อแต่แนวนั้นน่ะโอดควรแต่แนวนั้น แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ภาคภาวนาดี เพิ่นบ่ได้ฮู้ซาเซย พอส่ำนั้น คันมองในแง่หนึ่งเลยว่าเจ้ากรรมนายเวรได้แก่ความแก่ความเจ็บความป่วยความชราภาพ เป็นเจ้ากรรมนายเวรยังหนักอยู่ ก็เลยใส่กรรมใส่เวรอยู่หั่น ทิ่มบ่ได้ว่างบ่ได้ จิตใจก็วางบ่ได้สิโอดควรสิเว้าควรหาคำควรหา ประจานต่อไป แต่ว่าคันเบิดกรรมแล้วเซย กรรมทางใจมันบ่มีผูกมัดกายแม้ป่วยก็ป่วยแต่กายใจบ่ป่วยบัด มันก็ส่วนมันก็คนละส่วน แม้สิป่วยก็สร้างมันกาย แต่ใจมันคนละส่วนบ่ได้โอดควรป่วยเพิ่นสิเว้าส่ำใดก็ส่ำนั้น ของเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นสิป่วยส่ำใดก็เพิ่นโอดควรไปเว้าไปโฆษณาไปก็ของเพิ่นเพิ่นว่า บ่แม่นของเฮา คันมันเป็นของเพิ่นจั่งซั้นใจมันว่างซั้นของไผของมันภาคภาวนาเป็นแนวนั้น ฉะนั้นป่วย นั้นว่างบ่ได้สิโอดควรอยู่บ่เซาสาธยายอยู่บ่เซา อ้างแต่ป่วยอยู่บ่เซา อันนั้นคือการยึดถือกรรมทางใจมีแต่ว่าคันกรรมทางใจบ่มีป่วยแต่ร่างกาย เว้าไปก็พอแล้วแล้วไปแล้วก็เซย มีผู้ถามก็บอกไปส่ำนั้นก็เซย บ่ได้ว่ามันคักหม้องใด บ่ได้ว่ามันคักหม้องใดเพราะว่ากรรมทางใจบ่มีใจมันบ่กังวลมันก็บ่ฮู้ซา แต่ว่าคันกรรมทางกายทางใจมันมีเกี่ยวกับเจ็บกับป่วยกับบ่อยู่ดีสำบายมันมีจองใส่กันบัด มันสิอ้อย อ้างโลด เจ็บหน่อยๆก็อ้าง เพราะกรรมมันหนัก กรรมทางกายก็หนักกรรมทางใจก็หนัก อันนี้คือการ ใส่กรรมมันผูกมัดแล้วใส่กรรมอยู่หั่น ก็ลองเบิ่งพระโมคคัลลานะ กรรมทางกายเพิ่นมีแต่ว่ากรรมทางใจเพิ่นบ่มี ถูกทุบจนกระดูกแตก กรรมทางกายนั้นมี แต่ว่ากรรมทางใจเพิ่นบ่มีเพิ่นก็ประสานกายด้วยฤทธิ์ของเพิ่นเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลาขอนิพพาน อันนั้นคือกรรมทางกายเพิ่นมี แต่ว่ากรรมทางใจเพิ่นบ่มี เพิ่นบ่ได้ว่าโอดควรจังซั่นจังซี่อันนั้นผู้ประเสริฐเพิ่นเฮายกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เฮาอยู่ใต้เท้าผู้ประเสริฐเพิ่น ผู้ประเสริฐเพิ่นเพิ่นได้บ่บ่ได้ฮู้ซาอีนางพันทั่ง เพิ่นบ่ได้ฮู้ซาเพิ่นบ่ได้ หลงในรูปกาย พอจิตใจเพิ่นบ่มีทุกข์เบิดกรรมแล้ว เบิดกรรมเบิดเวรแล้ว แต่ว่ากรรมทางกายมีก็ให้มันใส่ไป ใส่เบิดแล้วมันก็ส่วง อันนี้ในภาคภาวนาเพิ่นเว้าแนวนี้จังซี่ เฮาสิบ่ เฮาสิเห็นสังเกต เวลาคุยกันจังซั่นจังซี่ เจ็บจังซั่นจังซี่ คันเพิ่นได้เจ็บเพิ่นคัก อันนั้นคือกรรมทางใจเพิ่นมีอยู่ เพิ่นสิอ้างขึ้นมาโลดดอก แต่ว่าคันกรรมทางใจเพิ่นบ่มีป่วยก็พอส่ำนั้น เพิ่นสิบ่เว้าโอดครวญขึ้นมา คันเว้าโอดครวญขึ้นมา คันเว้าภาคภาวนาแล้ว ประจานเจ้าของให้หมู่เบิ่งเพิ่นว่า คันเว้าหนักกว่านั้นเพิ่นจกใส่เจ้าของให้หมู่ได้เบิ่งเพิ่นว่า สาวใส่เจ้าของให้หมู่ได้เบิ่งเพิ่นว่า โอ้ เพิ่นใช้คำแนวนั้น เพราะมันมีความยึดถือแนวใดก็สิออกมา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  ใจยึดถือกาย เพราะภาคภาวนาบ่ได้ยึดถือกาย หรือใจมันผูกมัดกาย ใส่กรรมกันบ่ทันเบิด แต่ว่าคันใส่กรรมกันเบิด ป่วยมันก็ป่วยเซย เอาไปมันก็เศร้า คือจังพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระภาวนาวิมลเพิ่นเว้าเมื่อคืนนี่ กรรมของเพิ่นเบิดเศร้า บ่ได้ถามหาอีก แม้เว้าก็เว้าแบบสบาย เพราะมันเศร้าแล้ว คันมันเศร้าแล้วเว้าก็เว้าแบบสบายเซย บ่ได้กังวล บ่ได้กินยา บ่ได้รักษาอีก แต่คันผู้ที่มีกรรม มีธรรมอยู่ แต่มันมีกรรมเพราะ มันบีบคั้นไว้เนี่ยโอ้ย เจ็บก็เจ็บคัก ทุกข์ก็ทุกข์คัก ยามเว้าสู่กันว่าพอซ้ำนั้น ข่อยแฮ่งคักพุ่นว่าพุ่นเด้มันคักย้อนยึดถือ กินยาซ้ำนั้น เจ็บซ้ำนั้น ข่อยแฮ่งคักพุ่นว่า คักย้อนยึดถือ ยึดถือคักก็เลยบอกว่าข่อยแฮ่งคักพุ่นว่าโอ้ยซ้ำนั้นสอดปัดโลด เบิ่งพี่เพิ่นว่าเด้ข่อยแฮ่งคักคักย้อนยึดถือกรรมมันหนักบ่ว่า คันผู้เพิ่นเบิดกรรมแล้วกรรมใน การของแวะผูกมัดกายมันหน่อยมัน มันก็บ่ซ้ำนั่น แม้สิบอกว่าข่อยแฮ่งคัก มันก็พอซ้ำนั่นมันสิคักหม้องใดไปยึดถือมันให้ทุกข์เพราะนั้นยังสิไปยึดถือมันคักโอ้ย มันสิคักหม้องใดคักย้อนใจพี่มันยึดถือเท่านั้นเอง คันใจบ่ยึดถือเนี่ยก็พอซ้ำนั่น อันนี้ตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าสู่ฟัง มันบ่มีแนวคักดอกมันคักย้อนใจพี่มันยึดถือนั่น ป่วยบ่อยู่ดีสำบายเจ็บปวดก็คือกัน เจ็บปวดนี่ย้อนใจพี่มันยึดถือบัดยามบ่อยู่ดีสบายก็ใจพี่มันยึดถือมันจะป่วย บ่เศร้าจักเทื่อกรรมมันมีว่าซั่นนะ แต่ว่าคันกรรมมันบ่มีมันบ่ยึดถือแล้วก็เพลินเซย ป่วยก็สร้างมันตัว ป่วยแต่กายใจมันคนละส่วน ก็จังเฮาเจ้าข่อยเพียรสร้างเดินนั่งจังซี่แหละ นั่งภาวนาไปเจ็บก็สร้างมันกำหนดไปแต่ว่าใจมันสบายอยู่ คันใจมันสบายก็นั่งภาวนาไปกำหนดไปเซย ทุกข์ก็ทุกข์กายเป็นตัวบ่ได้ทุกข์ใจ คันยามเมื่อมันแยกกันออกจังซี่มันก็นั่งภาวนาได้เสย เอาไปมาคันสติเฮาดีสมาธิเฮาดีความเจ็บบ่ครอบงำกายปานแฮ่งได้ความสุขเสยปาน อันนั้น